My feet don't wanna work. Good.
จ้ะเพื่อนเห็นไหม อิตุอิติอยู่เราก็เอาเพราะว่า เรามาไกลแล้วเนาะเนี่ยค่ะ เห็นป่ะจ้าเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้รู้สึกจะแก่เลย นี่จ้ะ อันนี้รู้สึกยังน้อย ตัวนี้ได้อยู่ อยู่ใต้อันนี้เลยนี่ สิดอกใหญ่อยู่ คือสิโซ่ใหญ่อยู่ เออ เห็นป่ะจ๊ะ งามอยู่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ น้อยๆอีจูอีจี้เขาก็เอา เพราะว่า เขาบอกว่าเขาไปข้างหน้าเขาสิได้บ่ จ้ะ อย่าว่ากันเลยจ้า พ่อแม่พี่น้อง ได้มาแล้วจ้ะ ได้มาแล้วก็ต้องเอาจ้า จ้ะ อันนี้อยู่ใต้ขอนเลยจ้ะ จ้าเอ อยู่ใต้ขอนเลย นี่จ้ะ ตัวนี้ก็ เห็นไหมจ๊ะ ได้เท่าที่เห็น พอได้แกงอยู่จ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ได้แค่นี้นะคะ มาค่ะ จะไป ต่อ เดินต่ออีกนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูสามีเก็บ เห็ดใส่ถุง ได้พอได้แกงอยู่ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามชม เก็บเห็ดนางรม แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ